สวัสดีครับ มาดูกันต่อกับรถไถล้อสูงกำจัด หญ้านะครับ มีถังใส่ปุ๋ยด้วยครับ นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับแค่กำจัดหญ้าอย่างเดียวครับ ใส่ล้อ ล้อสูงครับร้อยสามสิบร้อยแปดสิบครับ บวกกับผานกำจัดหญ้าครับ ต้นมันณปัจจุบันที่ไถนี่สูงประมาณสัก หกสิบเซนครับ รถไถล้อก็เข้าได้พอดีครับไม่โดนสักต้นครับ แต่ถ้าสูงกว่านี้แล้วนี่ โดนครับ มันอายุประมาณสองเดือนครับ ด้านหน้าผมทำเป็น ปลูกยูคาครับก็เลยต้องกลับรถไกลครับ นี่ครับ เวลาวิ่งแล้วก็ บริเวณท้องร่องก็ไม่มีครับ ส่วนบริเวณ ต้นมันก็ ต้องมาเก็บหน่อยครับนี่ครับ ดีเลยครับ สบายเลย ประมาณสองร้อยนะครับ ดูหญ้าครับ ท้องร่องไม่มีเหลือครับ ขาดไปแล้วครับ นี่ไถเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับดูผลงานครับ หญ้าเบี้ยหญ้าเยอะครับเพราะว่าฝนตกใส่ยาคุมยาคุมก็คุมไม่อยู่ครับไหลทิ้ง ถากก็ดินแข็งครับ เบี้ยหญ้าเยอะด้วย ไม่ไหวครับ ไม่ถากก็ชีดครับ ก็ เอาล้อสูงมา ยกดินขึ้นด้วยครับเพราะว่า ร่องก็ยุบหมดครับไหลครับ ไหลไปกับน้ำครับ นี่พอยกก็ได้ร่องกลับมาคืนครับ ร่องเหมือนเดิมครับเพราะว่า ร่องหาย หัวก็จะไปอยู่ไหนครับ ถ้ามีร่องก็พอได้ ลากหัว อยู่ตามดินนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ ถือว่าโอเคเลยครับ ก็จะหลงเหลือหญ้าบริเวณ ต้นครับนี่ครับ บริเวณต้นนะครับที่ต้องเก็บนะครับ แต่ว่าบริเวณต้นก็ มีหญ้าไม่เยอะเท่าไหร่ครับต้องรีบมาเก็บ ไม่งั้นเดี๋ยวหญ้าต้นเล็กๆโตแล้วถากยากอีกครับ อันนี้ก็คงอยู่ได้นี่ครับหญ้า คงอยู่ได้ไปจนถึงฝนตกครับ คือ กุมภาปีหน้าครับ ค่อยว่ากันอีกครั้งครับ เพราะว่าหญ้าตอนนี้หายหมดแล้วครับ หญ้าน่าจะแรงช่วงต้นฝนอีกครั้งครับ เพราะว่ายาคุมโดนไถทิ้งหมดแล้วครับ มันก็จะมี โดนบ้างครับ ดีที่จ้างมาเร็วครับเพราะว่าไม่งั้นมัน โตกว่านี้ หักมากกว่านี้อีกครับ จากพื้นมาถึงปลายยอดมันนี่ประมาณสักหกสิบเซนครับ แต่ล้อสูงกว่าครับ สูงกว่าสักสิบเซนนะครับ ตรงนี้ถ้าดินแข็งๆนี่ ถ้าไถ แล้วผานมันพาก้อนดินไปนี่ มันก็ตายเหมือนกันครับ อันนี้ ยังไม่เป็นไรครับ ยังไม่ถือว่า พาต้นมันไปครับ อันนี้เกือบแล้วครับ นี่ก็เป็นผลงานของรถไถล้อสูงครับ ก็เหลือเหลือครับตรงนี้ คือถ้าร่องไหนที่มัน มัน มันไหลลงเยอะครับแล้วมันเอียง ฐานมันไม่โดนครับ ก็จะมีหญ้าเหลือเยอะครับ นี่ครับผลงานรถไถล้อสูงครับ